อยู่ในผาคุ้มก็ตั้งจิตภาวนาเนาะค่ะเนาะให้เลขออกตัวนี้ล่ะเพราะว่าล่ะจับปิงปองได้เนาะ75ล่ะก็เว้าอยู่ตลอดเวลาพวกพี่มาสัมภาษณ์ก็สิบอกตลอดว่า
ครับ ครับ
สิให้เลขตรงกันคิดในใจมาตลอดละเลขตัวนี้เพราะว่าอยากให้เลขตรงกันอยากให้พี่น้องเพิ่นซื้อง่ายเนาะค่ะ ถ้าสิออกก็คือออกง่ายๆก็ออกมาเลยแล้วก็ให้เลขตรงกันจังซี่นะค่ะก็เป็น557เนาะค่ะตรงกันทั้งจับปิงปองทั้งธูปสองเหล่มนี่
ครับโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องบีน้องบีหรือว่าน้องหลาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับขออนุญาตสอบถามน้องบีทีนึงนะครับหลังจากมีกิจกรรมของมื้อนี้นะครับหลังจากที่น้องบีงวดที่ผ่านมาเนาะน้องบีได้แนวทางตัวเลขที่เป็นโตกลับแม่นบ่ครับงวดที่ผ่านมาเท่าความให้พี่น้องอีกทีนึงครับ
ค่ะเข้าความไปเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วก็
ครับ
เอาไม้พายมาถวายแม่ย่าเรือเนาะค่ะเนาะแล้วที่นี่ก็
ครับ
ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรแม่ย่าเรือเนาะค่ะ โดยการจุดธูปเนาะค่ะ
ครับ
ก็ภาวนาว่าอยากได้สามตัวแล้วสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างเนาะค่ะเนาะ ก็จุดธูปพอจุดแล้วเลขก็ออก305แล้วธูปแตกนะคะ
ของในงวดน่ะ
ค่ะงวดที่แล้วนะคะนะ
จุดก่อนที่มีพิธีกรรมของวัดที่หาบ่ครับหรือว่าจุดก่อนนั่นนะครับหรือจะไดครับก่อนรัฐบาล
แม่นค่ะ จุดวันที่25 มิถุนายนนะคะเลขก็สิมาออก1กรกฎาคมเนาะค่ะค่ะ
25 ครับอ่ะต่อเลยครับน้องบี
ก็เป็น 305ธูปก็แตกเนาะค่ะแตกแล้วเหมือนชาวบ้านเพิ่นอาจสิแนมเห็นบ่ค่อยชัดปานใดเพราะว่าธูปมันแตกเนาะ แล้วทีนี้ก็เลยให้มาอีกธูปหนึ่งค่ะให้มาจุดก็จุดธูปเล่มที่2มื้อเดียวกันกับ893เนาะค่ะ ก็ได้เลข305กับ893ในมื้อเดียวกันวันที่25มิถุนายนเนาะค่ะเนาะเลขก็มาออกวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะค่ะ บัดนี้ <laughs> เพิ่นก็เลยมาให้โชคงวดนั้นบัดนี้ ชาวบ้านแล้วก็ทั้งแม่ครูทั้งแม่ครูแอ๋วหลายๆก็ว่าอยากให้งวดนี้อยากให้ลาจุดให้อีกสักงวดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กะเมื่อวานก็มีการเตรียมพิธีก็แม่ครูแอ๋วเป็นผู้นำเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหลาก็ยังบ่ทันได้รู้วิธีแนวทางในการทำปานใดแม่ครูแอ๋วเพิ่นเป็นพราหมณ์เพิ่นพาเฮ็ดดีค่ะ เฮ็ดตั้งแต่ถวายศาลปู่สมิงพรายตั้งขึ้นเนาะค่ะคุ้มบ้านแล้วก็มายกแม่เรือ แล้วก็มีการบวงสรวงเนาะค่ะแล้วก็มีการรำถวายบวงสรวงแล้วก็ จุดธูปขอโชคเนาะค่ะขอโชคลาภใหญ่วันที่16กรกฎาคม2567เนาะค่ะเนาะ ก็แม่ครูก็มีการให้ลา แม่ครูก็สิรำไหว้เนาะค่ะเนาะบวงสรวง ลาก็ตั้งจิตภาวนาเนาะค่ะ ให้เลข ให้ได้3ตัว เนาะค่ะรางวัลที่1งวดวันที่16กรกฎาคม2567ก็มีธูปสองเหล่มค่ะแล้วก็ได้เลขตรงกันเนาะค่ะเนาะเป็นเลข557เนาะค่ะเป็นเลขตรงกันทั้งสองเหล่มเลย
ครับน้องลาครับผมสอบถามทีนึงนะครับผมก่อนที่จะทำพิธีในมื้อนี้นะครับมีหยังมาต้องมาจิตให้น้องลาเนี่ยบ่ครับหมายถึงว่ามีปู่แม่ย่ามีหยังเพิ่นมาเข้าฝันหรือลักษณะแบบใดหรือมีหยังบ่ครับ
เนาะค่ะ ส่วนมากล่ะสิบ่ค่อยฝันเห็นเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่ามื้อที่เอาไม้พายมาถวายหลาได้บอกกล่าวเพิ่นไว้แล้ว
ครับ ครับ
ว่า บ่ต้องมาให้หลาเห็น
จ้า
จ้ะก็สิฝันเห็นเป็นเรือแบบนี้แหละค่ะสภาพปกติ เพราะว่าหลาบ่ได้ว่าจั่งใดลบหลู่อันใดคือหลาบ่ค่อยอยากเห็นนะคะก็บ่ได้ย้านบ่ได้ลบหลู่แต่ว่าบ่ค่อยอยากเห็นบ่อยากรบกวนเพิ่นเนาะค่ะเนาะถามว่ารู้สึกบ่หลารู้สึกตลอดค่ะหลาสัมผัสได้ตลอดเนาะค่ะแล้วก็
ครับ
เวลานั้นหลาก็สิบอกกล่าวเพิ่นเลยว่าบ่ต้องมาเฮ็ดอิหยังที่ว่าให้ลูกแบบว่า สัมผัสที่ว่าเป็นร่างทรงหรือเป็นหยัง
ครับ
คือหนูเป็นคนบ่ได้ว่าบ่มักร่างทรงหลาบ่มักให้อิหยังมาผ่านร่างหลาแต่ว่าหลาก็บ่ได้ลบหลู่เนาะ
ครับ
แต่หลาก็เคารพครูบาอาจารย์ทุกอย่างแต่ว่าหลาบ่อยากให้มาผ่านร่างหลา แต่ว่าเรื่องสัมผัสหลาสัมผัสเพิ่นได้ตลอดค่ะ ก็นั่งอยู่ในผ้าคลุมก็ตั้งจิตภาวนาเนาะค่ะเนาะให้เลขออกตัวนี้ล่ะเพราะว่าหลาจับปิงปองได้เนาะ75หลาก็เว้าอยู่ตลอดเวลาพวกพี่มาสัมภาษณ์ก็สิบอกตลอดว่า
อ๋อ ครับ ครับ
สิให้เลขตรงกันคิดในใจมาตลอดละเลขตัวนี้เพราะว่าอยากให้เลขตรงกันอยากให้พี่น้องเพิ่นซื้อง่ายเนาะค่ะ คันสิออกก็คือออกง่ายๆก็ออกมาเลยแล้วก็ให้เลขตรงกันจังซี่นะ
โดยที่โอกาสเกิดขึ้นได้ยากนะครับตัวเลขที่มาตรงกันในถูกสองเล่ม
ค่ะ
ต่างกำและก็ต่างเวลาแค่บ่กี่ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับสำหรับเลขปิงปอง
ค่ะ ค่ะ หลาก็นั่งตั้งจิตภาวนาเนาะค่ะแม่ย่าเพิ่นก็ให้หลารู้สึกได้อยู่ ว่าเพิ่นก็แสดงอิทธิฤทธิ์ของเพิ่นอยู่ว่าให้เห็นว่าจั่งใดแม่ก็สิต้องเฮ็ดให้ทุกคนรู้ทุกคนเหลือเชื่อนะคะ อันนี้หลาก็บ่อยากเว้าหลายย้านว่าสิงมงายเนาะค่ะเนาะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะสัมผัสได้อีหลีค่อยจั่งสิรู้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิว่าไปอีกหลายอย่างเนาะค่ะต้องเจอกับตัวเอง ก็ช่วงที่เลขหามาหาแล้ว ฮู้เลยว่าตัวที่3ต้องเป็น7หลาถึงยิ้มในคลิปก็สิเห็นหลายยิ้มหลายหยังอยู่เนาะเพราะว่าหลาฮู้แล้วว่าเลขตรงใจนะค่ะเลขที่คิดไว้คือตรงใจเป็นเลขตัวนี้หลาก็ภาวนาตั้งจิตนั่นล่ะค่ะว่า
อืม อืม เสียเบิดเลย
ขอให้บ่ผิดบ่เพี้ยน
เสียเบิดเลยดิ
ขอให้ตัวนี้ล่ะตรงๆ
ถ้าอยู่ดีมีแห้งได้มาบูรณะซ่อมแซมสร้างวัดซอยกันเนาะ
ค่ะ ค่ะให้พี่ๆ FC พี่น้องชาวบ้านให้พี่ๆทุกคนที่เพิ่นเป็นหนี้ทุกข์ยากอยู่ให้เพิ่นได้มีกินมีใช้เนาะค่ะเนาะให้เพิ่นได้แบบว่าเบิดหนี้เบิดสินถ้าเพิ่นมีทุนผู้ใดเนาะค่ะอยากซอยเนาะค่ะอยากซอยผู้เพิ่นมีแล้วก็ให้มีผู้เพิ่นบ่มีก็อยากให้เพิ่นมีจังซี่นะค่ะ โดยขอบารมีโชคลาภจากแม่ย่านี่ล่ะค่ะ
ครับน้องลาครับ ตัวเลขที่น้องลาจุดนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับเป็นตัวใดครับเพื่อพี่น้องที่เพิ่นเมืองแล้วเพิ่นอาจจะ
เป็นเลข557เด้อค่ะ แม่นค่ะ
557โดยส่วนตัวของน้องลานี่มีตัวมาพิเศษบ่ครับสำหรับ557นี่ครับ
หนูก็มา5775นี่ล่ะ
5775
แม่นค่ะมาตัวนี้ตั้งแต่จับปิงปองมาก็75เนาะ
ครับ
ก็คิดในใจกับตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะผู้ใดเพิ่นมาจับมันมี757โอ้ยเลขติดแล้วก็คิดในใจมันตรงกันเนาะค่ะเนาะคิดในใจแต่ว่าหลายสิเป็นคนบ่ค่อยเว้า <laughs> สิบ่ค่อยเว้าปานใดนะค่ะ
ครับผมบอกบุญถึงพี่น้องนะครับที่ไปรับชมอยู่นะครับพ่อผู้ใหญ่ครับว่าสถานที่หม่องนี้นะครับอยู่สถานที่หม่องใดครับ
ครับส่วนของผมเนาะครับผมก็สิขอเชิญชวนพี่น้อง
ครับ
นะครับหรือว่า FC นะครับทุกท่านนั่นแหละ นะครับสำหรับเรือโบราณลำนี้หรือว่าเรือสำเภาตัวนี้นะครับตั้งอยู่ ที่วัดบ้านปะข้าว นะครับหมู่9ตำบลมะเฟืองอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
นะครับสำหรับพี่น้อง นะครับที่ได้โชค นะครับมีบุญวาสนาก็น้องบีไปนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับมาร่วมทำบุญนะครับเพราะว่าขั้นตอนต่อไปก็จะมี เฮ็ดโดมหลังคานะครับเรือสำเภาตัวนี้นะครับเรือโบราณตัวนี้นะครับเพื่อสิบูรณาการไปเรื่อย นะครับถ้าเป็นฟ้าเป็นฝนก็สิบ่ได้เปียกบ่ได้นี่นะครับ
แต่ก็ยังขาดวัตถุปัจจัยขาดทุนทรัพย์อยู่
ครับในการยังขาด ทุกปัจจัยนะครับ ที่ขาดทุนทรัพย์ที่ต้องมาบูรณาตัวนี้นะครับให้ดีขึ้น นะครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับเด้อพี่น้อง นะครับที่ทุกท่าน เพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะก็มาร่วมทำบุญนำ
ครับ
อยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเบิ่งนำแหน่ก็ได้ค่ะ
กันสำหรับวัดนี้ครับ
ครับอยู่ใกล้ๆอยู่ไกลหรือ
พี่น้องสนใจก็
ค่ะติดปากว่าก็บ่พอตาเห็นเนาะค่ะลางเที่ยอยากให้มาเบิ่งมาขอเอาก็ได้ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ทำพิธีก็มี สิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้ปลื้มใจเนาะปลาปลื้มใจแรงที่เฮ็ดให้รู้สึกว่ารับรู้แล้วคือพระอาทิตย์ทรงกลดเนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม
เป็นอิหยัง
ช่วงทำพิธีเลยบ่ครับ
แม่นค่ะเป็นอิหยังที่เพิ่นเปิดรับแรงแรงเลยรู้สึกดีใจแรง ค่ะแม่นก่อนหลาจะจุดธูปค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่ครูแอ๋วนำเด้อค่ะเด้อขอบคุณแม่ครูที่ แม่ครูมาเป็นคนซอยนำทางคนซอยเฮ็ดชี้แนะวิธี ในสิ่งที่เฮ็ดที่ทำเพราะว่าชาวบ้านกับหลานก็สิบ่ทันได้รู้ปานใดแต่แม่ครูมาชี้แนะนำทางในสิ่งที่ถูกต้องแม่ครูแอ๋วเพิ่นเฮ็ดถูกเฮ็ดดีแท้ค่ะ ก็สิเป็นเจริญได้ก็ญ้อนเพิ่นพาเฮ็ดพาทำแบบถูกต้องนี่ล่ะนะคะในแนวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
เฮาก็แนมบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับขอบคุณน้องหลาก็พอผู้ใหญ่หลายๆครับที่ได้มาให้ข้อมูลนะครับสำหรับแนวทางของงวดวันที่16นะครับจะได้กันยังคงเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับน้องหลาก็บ่ฮู้ว่าตัวเลขไสสิออกพอผู้ใหญ่ก็บ่ฮู้นะครับสถานที่หม่องนี้มีไปฮู้ครับตัวเลขทุกตัวยังมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์ลุ่มนะครับสำหรับแนวทางของน้องล่าหรือเรือโบราณณที่ตรงนี้นะครับยังคงเป็นแนวทางเท่านั้นขอบคุณพ่อผู้ใหญ่ครับน้องหลาหลายๆครับขอบคุณ
แม่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
เอาทิ้งท้ายตัวไหนนะครับ
557ค่ะ
อีกคือนึง คือควายแท้
557เด้อค่ะเป็นแนวทางเด้ออย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง
ครับผม557นะคร
ประชาสัมัพันธ์นะครับบอกบุญนะพี่
บขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพ่อผู้ใหญ่
น้อง พี่น้องครับ
นะครับผมท่านใดที่จะร่วมทำบุญนะครับ สมทบทุนสร้างโดมนะครับ สร้างโดมครอบเรือโบราณนะครับ ตามหมายเลขบัญชีนี้เด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สมทบทุนสร้างโดมนะครับ ครอบเรือโบราณนะครับ มาตามหมายเลขบัญชีนี้นะครับ